ฟรัง นรีกุล แจงดราม่าหลังข่าวลือสาวอักษรฟอฟันมีอะไรกับแฟนชาวบ้านยอมรับรู้จักกับคนที่เป็นข่าวสนิทกันแต่ในฐานะพี่และเพื่อนร่วมงานเท่านั้นพร้อมทั้งขอร้องให้ทุกคนยุติเรื่องทั้งหมดหยุดการพาดพิงค้นหาตัวตนของทุกฝ่ายเพราะคนเหล่านั้นไม่ใช่บุคคลสาธารณะไม่อยากให้เกิดผลกระทบกับทุกคนไปมากกว่านี้ ป๋าเต็ด ยุทธนาขอเคลียร์ข่าวชี้แจงแค่ยกเลิกจัดงานบิ๊กเมาน์เทนในปีนี้เท่านั้นแต่ปีหน้ามั่นใจจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งเชื่อว่าการตัดสินใจแบบนี้น่าจะเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์ทุกอย่างแม้หลายคนจะรู้สึกเสียดาย ใหม่สุคนธวามาพร้อมสามีควงทนายแจ้งความคนโกงเงินบริษัทสามสิบล้านรับเสียความรู้สึกเพราะเชื่อใจคนใกล้ตัวพร้อมล่าตัวคนตัดต่อภาพโป๊ทำลายภาพพจน์สร้างความเสียหายให้แก่ครอบครัวรับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้น ฮือฮากับตัวอย่างล่าสุดของ Spiderman No Way Home เผยให้เห็นตัวร้ายอีกเพียบแถมชาวเน็ตยังตาดีมองเห็นภาพ ซี จี ไอ ที่ถูกลบคาดกันว่าน่าจะเป็นตัวละครบางตัวที่ยังไม่เปิดเผยออกมาหนังวางกำหนดฉายเอาไว้ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ Mel Gibson นักแสดงหนังแอคชั่นวัย หกสิบห้า ปีเตรียมกลับมารับบทตัวละครสร้างชื่อของเขาอีกครั้งใน Lethal Weapon หรือ ริกส์ คนมหากาฬภาค ห้า โดยเจ้าตัวจะได้แสดงร่วมกับแดนนี่โกลเวอร์คู่หูคนเดิมของเขานอกจากนั้นเจ้าตัวยังทำหน้าที่ผู้กำกับแทนริชาร์ด ดอนเนอร์ที่เคยกำกับหนังเรื่องนี้มาแล้วทั้งสี่ภาคและเพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา